ครูสวัสดีครับผม ก็ วันนี้ เราจะมาดูเซียนปลาไหลนะครับเนี่ย ก็ เพิ่งออกครั้งแรกออกงานครั้งแรกนะครับเนี่ย มาสองคน ไม่รู้ว่า เซียนจะเจอรูครับผมเซียนอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ย เดี๋ยวลงไปติดตามดูว่า เจอรูปลาไหลไหมครับเดี๋ยวติดตามครับผมไปครับ โอ้ย
นอนนอนนอนซุ่มซุ่มยิงตรงไหนอยู่ ซุ่มซุ่ม ไม่เอาไปใช้มาอย่างนี้
ฮะ
ไม่ได้เอาไปใช้มา นิดหน่อยปวด
มาทำไมกัน นี่ดูเซียนกำลังเกี่ยวเหยื่อนะครับเนี่ยโอ้โห
ครับ ตัวอะไรครับตัวอะไร
ไหนลูก
นี่ ดู
โอ้
เนี่ย
นี่
นี่
เซียนเจ็ด ของแท้ของแท้ว่ะ ดูการเกาะเหยื่อนะครับเหยื่อก็เป็นเนื้อหมูนะครับเนี่ย หาได้ตามทั่วไปท้องตลาดนะครับ
เดี๋ยวพอดีนี่ เดี๋ยวไว้น้อยไปเราไม่
นี่
เราเทลงไป
ดู สูตรเหยื่อเซียนของเรา
หาตัวหาตัว ต้องหาตัวหาอะไรตัว
ต่อเลยเบ็ดมาสองคันหาต่อเลย
ไม่มีหาไว้ก่อนดิเดี๋ยวทีหลังได้มาอีกนี่ เอาไปเอามาตุกดิไม่ ได้แน่นอน
นี่ครับของน้ำมันแห้งนะครับ
ถ้ามีตัวได้แน่นอน <laughs> ว่าให้มันดูด ไปดูดิ
เอาละครับเนี่ย ไปแล้วครับทำการแย่นะครับ แย่วะ
อีละอีละอีละ
กินยัง
อีละดึงละ
ดึงแล้ว
อีละอีละ กินแล้ว เดี๋ยวขึ้นมากินไปดูด้วยเดี๋ยวสายเลี่ยนเลยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นี่กินแล้วกินแล้ว
อีละอีละ เฮ้ยมาไปก่อน กินแล้วกินแล้ว ไม่กินแล้วกินแล้วเดี๋ยวสายดึง
เดี๋ยวครับกินแล้วครับกินแล้วครับเนี่ย
กินแล้ว เฮ้ยชี้อุ้ยหาไม้ดิไม้มัดนี่เนี่ยมัดนี่มัดสายหาไม้ให้ดิไม่
ไหน
นานๆสักหน่อย พอไปหักอ่ะเร็วดึงดึง
เดี๋ยว
แล้วมากินดี
ลำนี้แล้วให้มันเดี๋ยว
ๆค่อยเดินเดี๋ยวไม่เดินได้มันก็เชียง ค่อยเดินมันก็เชียง
น้อยเกินวะไม่มาทางนี้มัน
เฮ้ยไม่ขาดหรอกโอ้ยใครไปดึงขาดเชี่ย ไม่ดึงไม่ไผ่ขาดเชี่ย หัวเชือกเนี่ยอีขาด
เอาละครับแย่ปั๊บกินปุ๊บนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นว่าจะได้ไม่ได้เราต้องรอสักพักนะครับแล้วกลับมาดูใหม่ ต้องปล่อยไว้แล้วกลับมาดู
เดี๋ยวมันกินไปแล้วเดี๋ยวมันกินไปเดี๋ยวหาลูกใหม่ตัว หาลูกใหม่ตัว
ไปครับ
กินแล้วมันกินแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูผลงานนะครับเนี่ย
เดี๋ยวหาลูกตัวหาลูกตัว
เดี๋ยวไปดู
หาลูกใหม่
อื่นต่อนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ ก่อนจะไปดูปลาไหลนะครับเนี่ย ดูเซียนของเราก่อนเนี่ย <laughs> เซียนหาพัก
ครับโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับ
แล้วเนี่ย
หาผักต่อครับ
โอ้
เดี๋ยวค่อยไปดูปลาไหลกันครับ
เรียกพักอะไรน่ะ
ผักอีตบอีตบ
ไปอีตบ
อีตุ๊บอีตุ๊บ
ไปอีตุ๊บ
ให้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
<laughs> ครับวันนี้เราก็มาสำรวจ คลองน้ำนะครับนี่ ว่าน้ำจะแห้งหมดหรือยังครับเนี่ย ว่าคลองนี้เมื่อก่อนเราเคยมาหางมหอยกันนะครับเนี่ย
โอ้ยังลึกอยู่ครับยังใช้ได้อยู่ครับ
มีหอยไหม
ล้างหวานแหเลย
ฮะมีหอยไหม
ยังไม่รู้เลย ต้องทดสอบ
โอ้ถ้ามีไปขนาดนั้นก็เหยียบแล้วเหยียบหลวนแล้ว
อย่างนี้เลย โอ้ไม่รู้
ตายหมดไปแล้วหมดหรอวะ
ตาย ไม่รู้ ไม่มีเลย
นี่ไหม
ไม่มี ใช้หนูกินไปแล้ว
นี่ครับผม กับบรรยากาศนะครับเนี่ย ว่า อยู่บ้านอากาศมันร้อนนะครับ ก็หลังจากที่ปล่อยให้เสียงของเรานะครับเนี่ยเก็บผักแล้ว ตอนนี้เรากลับมาที่เก่านะครับที่เราตกปลาไหลไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับ ว่า จะได้หรือไม่ได้ครับเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ ตอนนี้เซียนกำลังจะ ลงไปนะครับ ผักก็เก็บแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ อากาศจะร้อนไปหน่อยนะครับ เซียนกำลังเตรียมตัวลงนะครับเนี่ย
ไปโอเค ดูกัน
นี่ดูเซียนนะครับวันนี้จะหมูหรือจะจ่าครับผม
ไป เร็วไปลุ้นกันลูกมา
ไปครับเราไปติดตามครับผม ไปครับ
โอ้ หัวไม่มีขืนนี่
นี่ครับมาดูผลงานนะครับ คืนนะ
หัวไม่ขืนนี่
เอา
ทำไมสายไม่สั่นหรอ
ตึงไหมล่ะ เห็นไหม
หัวไม่ขืน ดึงอย่างนี้ เฮ้ย บอกใครไม่อีก อีกแล้ว
เอานะครับรุ่นมันเลยครับผม ฮึดฮึด ฮึดฮึดฮึด นี่ครับผมนี่โอ้โห อึด
สายขาด
ฮะ
สายขาดโอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงใจ
โอ้โห
โอ้ยสูมันนี่เดี๋ยวขาดที่ นี่ทำไม
ไม่นะ
ฮะ
ไม่พันไอ้สายละ
โอ้ยว่าแล้วเรียบร้อยเลย
หลุดแล้วครับโอ้โห้
โอ
ย
ตายเลยทีนี่โอ้ยไม่ใช่กินนกบอกแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้ว
โอ้ยเจ็บเลยทีนี่ไม่กินแล้วทีง่ายเลย
โอ
โอ้ยรุด้เลยมากินวิดวิดไว้ดิ โอ้ยตายเลย เว้ยรู้ตัว
โอ้
โอ้ทีนี่ไม่กินเลย
จบข่าวนะครับเนี่ยโอ
โอ้ยไม่กินแล้วทีนี่
้ เดี๋ยวไปเลย
โอ้ ไม่กินแล้ว
กินไม่กินเดี๋ยวไว้หน่อย
ไม่กินแล้วทีนี่เนาะ เจ็บเลยเหรอไม่กินง่ายเดี๋ยว กินง่ายเลยทีนี่โอ้ จะไหลหาไม่ทันกินเว้ย มันกินนิดเดียวหรือ เยอะทีนี้เจ็บไม่กินแล้วทีนี้นานเลย
ครับผม
โอ้ย
สรุปนะครับกินแห้วนะครับอีกแล้วครับผม
โอ้
ไม่เป็นไรครับมีผักอยู่ตอกผักแทนครับ
ว่าแล้ว
โอ้
มันจะเป็นยังไง
ก็โอเคสรุปนะครับ
ไอ้น้ำยาง ไอ้น้ำยางวัด
ก็อยู่รถ
ไม่รู้
ปรากฏว่าแห้วนะครับ ดูหน้าตาเซียนนะครับของเราเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับ
มันจะไม่ทันขืน
เดี๋ยววันหลังเรา มาแก้ตัวใหม่ครับผม
มันไม่ขืน
เพราะว่า
มันยังไม่ทันขืน
วันนี้วันแรกครับ
เดี๋ยว
ออกมาหาดูครับ
ไม่กินไป ไป
เดี๋ยววันหลังนะครับหมายนี้ครับเจอกันครับผมวันนี้ก็
เก็บไหม
หมดแล้วครับกลับบ้านดีกว่าอากาศร้อนนะครับผมเจอกันใหม่ครับผมคลิปนี้
ฮะ
ก็นานๆทีลงคลิปทีแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
มันถูกไปปากมัน
เจอกันครับผมสวัสดีครับ
<laughs>